บ่อยนะน้อง
อ่ะผู้ใดน้อง
นะ
อ๋อ
นิ่ม
ไอ้บ่อยเองก็อยากให้ลองกินอยู่ ลองกินตัวนี่ดูไปซื้อตอนนั้นแต่ของปวดทั้งเขาเหมือนกันก็กินเหมือนกันเนี่ย
ดีขึ้นไหม
ตัวนี่แหละจากก็ดีขึ้นอยู่
จ้ะแล้วน้องน้องเป็นอย่างคะ
เป็นภูมิแพ้ไอ้น่ะ ไอแบบมันจะแพ้อะไรเนี่ยฝุ่นอะไรละอองอะไรกวดบ้านกวดอะไรแล้วแพ้หมด
อาการ
เกสร
จ้ะ
เนาะ
ดอกไม้ฝุ่นละออง ไปหมดจ้ะ
อ๋อ
แพ้หมด
จามเหรอคะ
จ้ะจามไอน้ำมูกไหล
ไอเป็นเดือนนี่แหละเป็นร้อยวันนี่แหละไม่ใช่ว่าไอ้เป็นร้อยวันเลย
โอ
เป็น
แล้ว
จ้า
ตลอดเป็นตลอด
แต่ตอนนี้
ต้องแม็กปากตลอด
ตอนนี้มันก็ดีขึ้น
แต่แต่ตอนนี้น้องสาวที่ดื่มไปแล้ว
เป็นยังไงมา
อืม
เป็นยังไงมั่งครับ
อาการดีขึ้นนั่นตัว
เกี่ยวกับภูมิแพ้พี่นิ่มมั่นใจปะคะ
จ้ามั่นใจนะมั่นใจดี
นะกินกินหมดหลายปะคะกว่าลูกว่าดีขึ้น
ก็แรกๆก็ประมาณขวด ขวดสองขวดเข้าแต่ก็คิดว่ามันโอเค
อืม
เราก็กินต่อ
จ้าพี่
แต่ถามว่าหายไหมเราก็ไม่รู้แต่ แต่เราคิดว่ามันโอเคอะ
มันโอเคมันดีกับร่างกายเราเนาะ
จ้ะ เพราะเราเป็นมาไม่ใช่ว่าน้อยๆปีหลายปีแล้ว เป็นสิบปีแล้วมั้งจ้ะเป็นสิบปี
อ๋อ เป็นสิบปี
แต่ตัวไหนเขาว่าดีเราก็ซื้อมากินมันก็ไม่ไม่
ใช่
work แค่หมดขวดเราก็เป็น
ซื้อ
ก็กลับมาเป็นอีกแต่อย่างเงี้ย เราเรากินสมมติว่าเราไม่มีตังค์เนาะพูดตรงๆไม่มีตังค์เรากินแค่ขวดเนี้ยอ่ะหยุดไป
ค่ะค่ะค่ะ
มันก็ไม่ไม่มีอาการเพิ่มนะแล้วมันก็จะอยู่แล้วก็มีตังค์แล้วก็ซื้อมากินต่อ
ค่ะ อ๋อ
ก็จะประมาณ
เพราะว่าเขาช่วยสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายเราเนาะก็ช่วยได้ต้านได้เกี่ยวกับ
จ้ะใช่ใช่ใช่ก็คิดว่าโอเคอะสำหรับสำหรับตัวเองดีอะ
ภูมิแพ้ อืมจ้ะพี่
คิดว่าดีอะ
สุดยอดเลยค่ะ ทีนี้อยากให้พี่นิ่มฝากฝากถึง ถ้าใครได้ดูคลิปวิดีโอที่พี่พูดนี่เนาะเกิดเกิดไปเจอผู้ป่วยที่เป็นภูมิแพ้นะคือภูมิแพ้อันไหนก็แล้วแต่อาจจะไม่เหมือนกันเนาะแต่
เออ
จ้ะใช่
ก็น่าจะช่วยได้คล้ายๆกัน พี่ฝากถึงพี่น้องเราหน่อยค่ะว่า ให้เปิดใจลองทานพอลิน่าเคดียังไง
ก็อยากฝากเนาะค่ะเนาะอยากฝากตัวนี้ด้วยนะคะสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้เราก็ไม่รู้ว่ามันจะจะแต่ละคนร่างกายก็อาจจะไม่เหมือนกันเนาะค่ะ แต่ก็อยากให้ลองทานดูว่าว่าจะโอเคไหมถ้าโอเคก็ก็อยากให้ต่อต่อไปเรื่อย
พอพี่ทานแล้ว
ให้
ๆจ้ะเพราะเพราะตัวเองอ่ะทานแล้วคิดว่าดีสำหรับตัวเอง
อืม
แต่ผู้ที่จะต่อต่อยอดตัวนี้ก็ก็ลองดูว่าว่าจะโอเคไหม
ให้ให้
ถ้าดีก็กระจายกระจายต่อไปว่าว่าประมาณไหน
กินดีบอกต่อใช่ไหม
กินดีกินดีบอกต่อ กินดีบอกต่อค่ะสำหรับตัวนี้
สำหรับข้อมูลดีๆสำหรับอาหารเสริมผลิตภัณฑ์เคอ่าพอลิน่าเคดีของเรา ขอขอบคุณครับ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ